มาค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะทำหน้าที่แทนพี่ชายหน่อยนะคะเราต้องแกะฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใส่ตัวนี้นะคะ ก็คือ ซ่อมกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะคะจากตัวนี้ มาอยู่ในตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่างจำเป็นนะคะดิฉันดูมาแล้วเดี๋ยวเราจะแกะทางฝั่งนี้นะคะจากไอตัวตะกรูทั้งหมดนะคะสี่ตัวด้วยกันนะคะ เราได้มาแล้วฮาร์ดดิสก์นะคะ จะถอดจากเครื่องนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องนู้นก่อน
ใหม่นะคะ เราจะใส่ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ อันนี้ยึดไว้ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะพังหรือว่าจะได้เดี๋ยวมาดูกัน นี่แล้วก็เราก็ขันสกรูนะคะ
รูเดิมเลย มาค่ะหลังจากที่เราเสียบทุกสายแล้วนะคะ ไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลองดู แบบนี้ ฮะเดี๋ยวนึง จะต้องไปที่อะไร โอ้มาแล้ว แต่ว่ากล้องสาม เป็นอะไรเอ่ย หรือว่าสายมันหลวม อ่านี่นะคะ ผลงานของฉัตรเอง เก่งมากเลยคิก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  โอเค และนี่คือความภาคภูมิใจค่ะที่สามารถนะคะตั้งแต่เครื่องมันติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วฉัตรก็แกะออกมานะคะ แกะฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์แล้วก็เสียบสายจะบอกว่ายากตั้งแต่ตอนเสียบสายกล้องวงจรปิดแล้วยากมากนะคะ มันฉัตรทำไม่เป็นอ่ะฉัตรต้องดูใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสายเสร็จนะคะ แล้วก็แกะถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อใหม่หมดนะคะเสียบใหม่แล้วก็นี่นะคะผลที่ได้แต่ว่าตัวที่สามเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวอาจจะเป็นเพราะสายหลวมหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แกะดูนะคะก็จะไปรับค่าจ้างจากพี่ชายนะคะเพราะว่าฉัตรตอนนี้ก็เก่งแล้วนะคะ ในการติดกล้องวงจรปิดนะคะ ภูมิใจมากค่ะ